เขาบอกว่าคนเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปลี่ยนนิสัยได้อะนอกเหนือจากดูข้อมูลในอดีตแล้วอะ
อืม
เราต้องมองไปอนาคตด้วย
ค่ะ
มองยาวๆเลยค่าใช้จ่ายให้วางแผนยาวๆ
อืม
พอเรามองภาพแบบสัก6เดือน เราจะเริ่มเห็นเม็ดเงินไม่ใช่แค่เก็บเดือนละ 2,000 นะ
อืมอืมอืม
แต่เราจะเห็นเป็นเม็ดเงินว่าเก็บ6เดือนได้ตั้ง10,000นะ
น้องฝ้ายเคยได้ยินหลักการเรื่องการสร้างนิสัยเศรษฐีด้วยการเอาใบเสร็จออกจากกระเป๋าทุกวันไหมคะ
ก็คือเหมือนเป็นการ recheck ใช่ไหมคะ recheck ค่าใช้จ่ายของเราทุกวันอ่าอ่าอ่าค่ะ
ใช่ค่ะ หลักการเนี้ยจริงๆมันคือง่ายๆเลยว่าเขาอยากให้เรารีวิวสิ่งที่เราใช้ไปในแต่ละวันค่ะว่าเราใช้อะไรบ้าง
อ่าค่ะ ค่ะ
เพราะบางครั้งนะคะค่าใช้จ่ายที่เราคิดว่าเอ้ยเราโอนเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืม
มันรวมกันแล้วปรากฏว่ามันเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆที่ทำให้เงินเราหายไปนะคะ
อ่าค่ะ
โดยที่เหมียวจดเนี่ยเราก็จะใช้หลักการนี้เลยก็คือว่าทำให้ทุกคนที่ใช้อ่ะได้มารีวิวรายวันของตัวเองว่ามีค่าใช้จ่ายอะไร
อืม อืมอืมอืม
และเริ่มเห็นว่ามันหนักไปในหมวดหมู่ไหนเป็นพิเศษ
อืม
ซึ่งถ้าต่อไปเนี่ยเราจะมีการวางแผนในการเพิ่มหรือลดค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆ เราก็จะได้มี benchmark ไว้ในใจค่ะว่าเราควรที่จะลดลงมาจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่บ้างค่ะ
อืมค่ะ อืม
ซึ่งถ้าตรงเนี้ย เราทำได้สำเร็จเนี่ยการที่จะออมต่อยอดไปที่การออมหรือการลงทุนมันจะทำได้ง่ายมากขึ้นแต่อยากให้ทุกคนเริ่มจากการที่จดรายจ่ายของตัวเองให้ได้ก่อน
ค่ะ ง่ายขึ้น อืม
เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าวันนี้เงินเราหายไปไหนอ่ะเราก็จะเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้ลำบากเหมือนกันค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม ก็คือพูดง่ายๆว่ามันการจดบันทึกรายรับรายจ่ายมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการแบบบริหารการเงินในแบบตัวเราเองอืมพอเรารู้แล้วแหละว่าเราแบบเก็บเงินใช่ไหมพี่แก๊ป
อืม
ครับ
แล้วคือฝ้ายอะติดไว้เมื่อกี้เรื่องค่าใช้จ่ายคงที่กับแปรผันใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
อืมแล้วพี่แก๊ปบอกว่ามันจะมีวิธีการลดที่ต่างกันด้วย
อ่า
อะยังไงคะ
โอเคก่อนที่จะไปคงที่ผันแปรพี่อยากชวนให้เห็นเป้าหมายของการแบบบริหารค่าใช้จ่ายก่อนเขาบอกว่าคนเราอ่ะมีรายจ่ายอ่ะคือเงินไหลออกจากชีวิตเราอ่ะมีอยู่ 3แบบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เอาสามแบบ
แบบที่1คือจ่ายให้คนอื่น
อืม
นะนึกถึงภาพเงินที่ไหลออกจากกระเป๋าเราไป BTS ไปเซเว่นไปนู่นไปนี่อะไรคือเงินไหลออกจากกระเป๋าเราไปให้คนอื่นทั้งหมด
ค่ะ อืม
อันนี้คือค่าใช้จ่ายแบบที่1ซึ่งคนส่วนใหญ่จะมีอันนี้เยอะสุด
ค่ะ อ่าเยอะสุดเยอะสุด
นะ อันที่2คือค่าใช้จ่ายที่ไหลออกจากกระเป๋าเราไปให้รัฐบาล
อ่าโอเค
ผ่านคำว่าภาษี
อ่า
นะซึ่งวันนี้อาจจะดูไกลตัวน้องๆแต่ถ้าเกิดในวงการพี่ๆกันนะเราจะรู้กันว่าคนเราหนีไม่พ้นอยู่2อย่างคือความตายกับภาษีใช่ไหมพี่บาง
เจ็บปวดมากเลย
<laughs> นะโอเคอันที่3คืออันนี้หลายคนมักจะลืม
อ่า
คือเรายังต้องดูแลอีกหนึ่งคน
ค่ะ
คือตัวเองในอนาคตคือวันที่เราแก่ไปแล้วอะต้องมีเงินใช้ตรงนั้นด้วย
อืมอืมอืม อืม
เนาะทีนี้ไอ้ที่เราคุยกันคงที่ผันแปรเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายตัวแรกแหละซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายใหญ่ที่สุด
ค่ะ อืม โอเค
ถูกต้องไหม
อืม
พอเราจะต้องมาจัดการกับค่าใช้จ่ายตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
เราก็ต้องรู้ว่า2ก้อนนี้มันมีพฤติกรรมหรือว่ามันมีรูปแบบของการใช้งานต่างกัน
อ่าค่ะ
อ่ะสมมุติว่าเรามีรายรับเข้ามา
อืม
10,000 บาท
10,000 บาทค่ะ
10,000 บาทปุ๊บเราหักให้ตัวเองก่อนไปเลย
อ๋อ
สมมุติ 2,000 เหลืออยู่ 8,000 ใช่ไหม 8,000
โอเคเหลือ 8,000 ก็คือหักไปให้ตัวเองในอนาคตอย่างที่พี่แกพูดไปอันที่สามเมื่อกี้โอเค
ถูกต้อง หรือจะเอาไปลงทุนตามที่เราเล่าให้ฟังใน EP 2 EP 3ก็ได้หมดนะ
อ่า ค่ะ อืม
ทีนี้ เหลืออยู่ 8,000
อืม
อืม
พี่ตีกลมๆนะตีกลมๆแบ่งเป็นคงที่
ค่ะ
4,000 ผันแปร
อ่า
อืม
4,000เอาง่ายสุดก่อนเลยผันแปร
อืม
เนาะอย่างเช่นน้องฝ้ายมีค่าอาหารค่าช้อปปิ้งใช่ไหมในเมื่อเราบอกแล้วนี่ว่าเฮ้ยเราจะมีค่าใช้จ่าย4,000 เป็นค่าใช้จ่ายผันแปร
ค่ะ
เรากำหนดเพดานไปเลย
อืม
อืมอ่ะฮะ
แล้วใช้วิธีนับถอยหลัง
อืม
อืม
นึกออกไหมนับถอยหลังคือวันที่1เหลืออยู่
ค่ะค่ะ
4,000 แล้วใช้คำว่าเหลืออยู่ 4,000 ถูกไหม
โอเคยังไม่ได้ใช้
วันที่2อาจจะเหลือ 3,500 วันที่ 3อาจจะเหลือ 3,000 แต่เรามีเวลาตั้ง30วันนะ
อืม อ่า โอ้
เราจะเล่นกับมันยังไงดีเอาให้มันสนุกเนาะ
อ่าค่ะค่ะค่ะอ่า
อาจจะเหลือบกลับไปดูในแอปเหมียวจด
เออเออ
ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วถูกต้องไหมอันเนี้ย
ค่ะ เออเออ
ทำให้มันสนุกทำได้
อ่า
อีกก้อนหนึ่งคือค่าใช้จ่ายคงที่
คงที่
พอคงที่ปุ๊บเนี่ย character ของเขาเนี่ยคือเราจะรู้อยู่แล้วว่าเดือนเดือนนึงอ่ะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างถูกไหมแต่ว่าณวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคุณพ่อแม่จ่ายให้ใช่ไหมเช่นค่าที่พัก
อืม ค่ะ
ค่าเดินทางค่าสับตะไคร้ต่างๆถูกไหมจ่ายผ่านบัตรคุณพ่อแม่
อืม ค่ะ
วันนี้เรารู้ไว้ว่าวิธีการจัดการคือรวมๆกันแล้วก้อนเนี้ยมันเท่าไหร่ต่อเดือนเราพอจะประเมินได้จริงไหม
ค่ะ อ่า อ่าพอประเมินได้
สมมติ ประเมินออกมาแล้ว 5,000 บาทต่อเดือน
อืมอ้าวเรามี 4,000นะทำไงคะ
แต่เมื่อกี้เรากำหนดเพดานไว้ที่ 4,000 บาทแปลว่าเราต้องรีดไขมันมันลงแหละ
4,000 อ่ะฮะ อ๋ออ๋อ
อืม
รีดยังไงล่ะรีดตามความสำคัญ ถูกไหมอ่ะค่าที่พักจำเป็นไหม
อืม จำเป็น
จำเป็นตัดไม่ได้ถูกไหมอ่ะ
เป็น
จำเป็น
ลองลงมามีอะไรอีกค่าเดินทาง
ค่าเดินทางอันนี้ก็จำเป็นอ่า
จำเป็นถูกไหมอ่ะ ไหลลงมาอีกอาจจะเป็นพวกค่าสับตะไคร้ต่าง
อืมอันนี้ก็จำเป็น
อืม
ๆจำเป็นแต่ทีนี้เราต้องรู้แล้วว่าแล้วถ้าเกิดเราจะลดมันทำยังไง
<laughs> อ่า อืมค่ะค่ะ
แชร์กับเพื่อนได้ไหม
อืม
ไม่ใช้ได้ไหม
อ่า
แพ็กเกจค่าโทรศัพท์เปลี่ยนจากแพ็คละเป็นพันเหลือแพ็คละเป็นหลักร้อยได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
แต่เราจะเห็นแล้วแหละจากข้อมูลในอดีต
ค่ะ
ว่าเฮ้ยถ้ามีเพดานแบบนี้ข้อมูลในอดีตแบบนี้เราจะลดมันยังไงดี
อืมอืม
เนาะอีก point นึงสำคัญมากคือเขาบอกว่าคนเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปลี่ยนนิสัยได้อะนอกเหนือจากดูข้อมูลในอดีตแล้วอะ
อืม
เราต้องมองไปอนาคตด้วย
ค่ะ
มองยาวๆเลยค่าใช้จ่ายให้วางแผนยาวๆ
อืม
พอเรามองภาพแบบสัก6เดือน เราจะเริ่มเห็นเม็ดเงินไม่ใช่แค่เก็บเดือนละ 2,000 นะ
อืมอืมอืม
แต่เราจะเห็นเป็นเม็ดเงินว่าเก็บ6เดือนได้ตั้ง10,000นะ
อ่าได้
อืม
เนี่ยหรอไหมเป็นหลักเห็นเป็นหลักหมื่น
อืมอืม อืมอืม
หรืออย่างเช่นค่าใช้จ่ายกาแฟ
อืม
ค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ปุ๊บเฮ้ยเราลดค่าใช้จ่ายกาแฟได้เป็นพันเลยนะต่อเดือน
อืมอืมอืม
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้น
ภูมิใจ
เราจะแบบภูมิใจมีกำลังใจเนาะในการแบบอยากจะทำตามเป้าหมายที่เราอยากทำไว้
ค่ะ อืมอืม ใช้เงิน อ่า